ถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่หมดก็คือไม่สามารถสตาร์ทติดได้เลยนะครับผมใครที่รถใครที่เป็น push start ครับผม หลังจากที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับผมถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดเราจะไม่สามารถสตาร์ทแบตสตาร์ทรถได้ ถ้าเกิดว่ารถใครที่เป็นแบบ push start นะครับ push start ก็คืออ่า ถือแต่กุญแจไว้แล้วก็กดตรงปุ่ม push start ไม่ใช่แบบ อ่าระบบ เสียบตรง อ่าคอพวงมาลัยแล้วก็สตาร์ทถ้าเกิดว่าใครเป็นกุญแจแบบนี้ครับผมเป็นแบบ push start นะครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดก็คือรถเราจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้เลยนะครับผม อ่าปัญหาใหญ่ก็คือถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของเราหมด อ่าในที่แบบ ไม่มีผู้คนหรือว่าอยู่ในป่าในเขา แบบนี้ก็คือหมดสิทธิ์เลยนะครับผม หมดสิทธิ์เลย อ่าวิธีป้องกันก็คือผมแนะนำให้ มันจะมีแจ้งเตือนอยู่ครับผม เป็นแบบนี้ครับผมแจ้งเตือน ก่อนที่แบตเตอรี่มันจะหมดนะครับ อ่าเวลาแบตเตอรี่หมดแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับผม ข้างบนแบบนี้ครับ แบตเตอรี่หมดไม่สามารถสตาร์ทรถได้ อย่าเพิ่งไปซื้อฐานรีโมทโดยที่ยังไม่ได้เช็คว่าอ่าฐานรีโมทของ อ่าของเราครับเป็น serial number อะไรครับวิธีการเช็คครับผมแบตเตอรี่ว่าอ่าแบตเตอรี่ของเราครับรีโมทของเราครับผมใช้เป็นตัวไหนก่อนอื่นเลยครับผมเราต้องแกะ ดูด้านในของมันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปแกะดูครับของผมจะเป็นรุ่น Toyota ครับผม Toyota Rocco ครับ Revo Rocco ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับผม ถ้าใครเป็นรุ่นนี้ทำตามผมได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเราเราเอาสลักตรง กุญแจตรงนี้ออกก่อนครับผมอันนี้คือจะเป็นกุญแจสำรอง โอเค อ่าแล้วก็เอานิ้วโป้งสองอันนะครับผม งัดแบบนี้ครับผม ครับงัดเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวครับผม แล้วเราก็ ดึง ตัวแผงวงจรของมันนะครับที่ว่ามีแบตเตอรี่ติดอยู่ด้านหลัง นะครับทำตามผมได้เลยนะครับผม แล้วก็เอานิ้วสองนิ้วงัดขึ้นงัดงัดออกมาด้านนอกครับผม แบบนี้ครับปึ๊บ อ่ามันก็จะดีดออกครับผม ก่อนอื่นเลยครับผมวิธีเช็คครับผมว่ารีโมทของเรา serial number คืออะไรนี่ครับผม ก่อนถ้าเกิดว่าเลือกยี่ห้อได้แล้วก็คือเราก็ต้องมาดูสองสิ่งครับผม อ่าก็จะเป็น สิ่งแรกก็คือจะเป็นอ่าสัญลักษณ์ สาม วี ครับผมนี่ครับ สาม วี อ่าส่วนตรงกลางครับผมก็จะคือ code number ครับ code number นี่ครับ code number แต่ละรีโมทแต่ละอ่ารุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันครับไอ้สองสิ่งนี้ครับ code number แล้วก็จำนวนโวลต์ครับผมนี่ครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูนี้พอเราได้หมายเลข อ่าหมายเลข code number ของรีโมทแล้วก็เราไปเลือกซื้อ ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วถ้า serial number ไม่ตรงกัน อ่ากับอันเก่าครับ บางทีอาจจะไม่สามารถใช้ได้ครับผมใช้งานได้ครับผม เอาให้ชัวร์ก็คือเราต้องมาดู serial number ของแบตเตอรี่ของเราก่อนนะครับผม อ่าแบตเตอรี่ที่ผมใช้ก็จะตรงรุ่นนะครับ ผมไปซื้อมาเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมเลือกใช้ยี่ห้อเดิมครับผมก็คือของ Panasonic ครับนี่ครับผมซื้อมาแล้วครับนี่ครับทุกคนจะสังเกตดูนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น serial number ของมันครับผม ตรงนี้ครับผม ครับ ให้ทุกคนเอามาเทียบกันนะครับผมลองมาเช็คดู ก่อนที่จะซื้อถ่านใหม่ถ่านรีโมทอันใหม่ ทุกคนต้องเช็คก่อนนะครับผม เพื่อป้องกันปัญหาในการซื้อมาแล้วใช้งานไม่ได้ครับผม โอเคครับพอเราเช็คโค้ดหมายเลข number ตรงกันแล้ว เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับผม แล้วก็แกะมาครับผมแกะมา โอเคก่อนอื่นผมก็จะเน้นย้ำนะครับผมก่อนที่จะซื้อแบตเตอรี่ก็คือเราต้องถอดออกมาดู serial number ก่อนนะครับผมครับอันนี้คืออันใหม่ครับผม ส่วนนี้คืออันเก่าครับ แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมครับ ทำตามผมได้เลยนะครับผมใครเป็นรีโมทยี่ห้อนี้ครับผมโอเคแล้วก็ประกบ กดลงครับผม นะครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมจะไปทดสอบดู ครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนถ่านรีโมทมาแล้ว ผมจะเช็คดูว่ามันจะหาสัญญาณเจอไหม โอเคผมจะลอง สตาร์ทดูนะครับเหยียบเบรกก่อนนะครับรุ่นของผมต้องเหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกแล้วก็กดสวิตช์ โอเคครับ โอเคครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับผม ในการ เปลี่ยนถ่านรีโมท รถใครที่เป็น push start นะครับผม อ่าผมจะแนะนำครับผมถ้าเกิดว่า ใครไม่อาจจะใช้งานบ่อยๆครับผม ผมแนะนำครับผม ให้แกะออกมาดู แล้วก็ ซื้อถ่านสำรองติดรถไว้ครับผม เอาหย่อนไว้เลยในเบาะรถในที่ไหนของรถก็ได้ เผื่อฉุกเฉินครับผมเราไม่รู้ว่ารถเราใช้งานทุกวันแล้วมันจะ ไปหมดเอาตอนไหน ถ้าเกิดว่าหาซื้อไม่ได้อย่างเงี้ย บางทีที่ต่างจังหวัดบางทีรุ่น number บางทีอาจจะหาไม่เจอนะครับผม อ่าเราสมควรหา เตรียมไว้ฉุกเฉินดีกว่าครับผมถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่หมดก็คือไม่สามารถสตาร์ทติดได้เลยนะครับผมใครที่รถใครที่เป็น push start ครับผมสำคัญมากเลยครับผมใครที่ใช้งานรถทุกวัน ต้องซื้อต้องซื้อแบต เตรียมไว้ฉุกเฉินครับ อาการของมันมันจะเตือนอยู่ครับผมจะเตือนก่อนว่าแบตเตอรี่ของท่านเหลือน้อยนะใกล้จะหมดนะ อาอาการต่อไปก็คือหมดเลยครับผมโอเคครับสำหรับว่าใครที่ชอบ อ่าหรือว่า ใครที่สนใจครับแบตเตอรี่ราคาถูกผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับผมหรือกดสั่งตรงนี้ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ใครคิดว่าคลิปนี้มีความรู้ก็ฝากกด ถูกใจด้วยครับกดหัวใจให้ด้วยครับผม ไปก่อนครับสวัสดีครับ